เปิดปิดออโต้สว่างค้างถึงเช้า 12 ชั่วโมง ตี 5:43 นาทียังคงส่องสว่างหน้าบ้านโรงรถให้ผมอยู่แบบนี้ทุกคืนเลยนะครับผมฮะนี่คือไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แบรนด์ Randy ที่เขารับประกันให้ถึง 2 ปีนะครับ พอพระอาทิตย์ขึ้นมา 6 โมงเช้าหน้าโคมดับนะครับ แต่ LED หน้าโคมยังบอกสถานะแบตอยู่ถึง 2 เม็ดเลยนะครับผม และชาร์จเร็วขึ้น 2 เท่า แดดดีๆ ไม่เกิน 4 โมงเย็นนะครับผม แบตเตอรี่หน้าโคมเต็ม 4 เม็ดแล้วเต็มแบบไม่กระพริบนะครับ เพราะว่าเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ 25 วัตต์ 6 โวลต์กำลังชาร์จ 5.5 แอมป์เลย สายหลังแผงยาว 5 เมตร บอดี้ของตัวโคมเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับผม แข็งแรงทนทานมากๆ กระจกเป็นกระจกนิรภัยอย่างดีนะครับ เวลาติดตั้งการใช้งานคุณพี่สามารถติดตั้งความสูงได้ที่ 3 เมตร 4 เมตร หรือ 5 เมตร ได้เลยครับผมในส่วนของตัว 200 วัตต์นะครับ พี่คนไหนอยากได้ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์เกรดพรีเมียม สามารถส่องสว่างได้ถึงเช้า และรับประกันได้ 2 ปี สามารถคลิกสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลือง มุมล่างซ้ายมือได้เลย